รับรางวัลของนะครับกรมส่งเสริมนะครับที่อบตที่มีการบริหารบ้านเมืองที่ดีนะครับเราก็ได้รับมา4โลแล้วก็ของ ITA ของปปช ขอมาปีหนึ่งนะครับไม่ต่ำกว่าปีละล้าน แต่ของเรานี่มีเงินทางอบตสมทบนี่เราสมทบเกินที่เขากำหนดให้ นะครับเราสมทบปีละ 200,000 บาท
เลยแต่ครั้งนี้เราขอภาคประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยว่าเฮ้ยมันเกี่ยวกับแพทย์จริงแต่ความรู้สึก
อสมเนี่ยก็ connection เราตรงละเราก็ประสานโรงพยาบาลก็ดี ถือว่ามันง่ายครับถ้าเรามีจุดนี้แล้วเป็นจุดยืนแล้วก็มีอุปกรณ์ที่พร้อมดูแล นะครับมันก็จะง่าย
ประสบการณ์เกิดกับตัวเองหนึ่งก็คือคุณแม่นะคะ เราอยากให้มีออกซิเจนเครื่องผลิตออกซิเจนที่สามารถดื่มได้ให้ทั่วถึงตอนนั้นนะคะเราไปยืมจากคือคุณแม่เราไปยืมมาจากโรงพยาบาลศรีนรงค์นะคะทีนี้ถังหนึ่งมันจะไม่ถึงสว่างเพราะว่าแม่จะใช้ออกซิเจนอยู่ประจำเวลาไปบางทีนะคะเราต้องไปยกเองทั้งที่ถังใหญ่ๆนะคะ ถ้าจน มันเป็นความรู้สึกที่ หดหู่และถ้าคนที่เขาไม่มีเนาะ
เราปกติสมทบแค่140,000เราก็จะให้200,000แต่ตัวนี้นะครับเราก็จะได้ให้ไปดูว่าห้องไหนพอได้ปรับปรุงเขาก็จะมอบนะครับเจ้าของงบประมาณก็คือท่านปลัดไต่เกียวลงมาเลยไม่ต้องให้เขาเป็นเงินสะสมหรอกมาพัฒนาให้กับพี่น้องของเราเพื่อจะได้ มาสร้างศูนย์ตัวนี้ให้เร็วทันท่วงทีนะครับว่าเมื่อท่านได้มาชี้แนะชี้นำแล้วก็ไม่